โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ จะมาเล่นกิจกรรมฟรีหน่อยละกันนะครับ เป็นกิจกรรมของฟรีที่มีชื่อว่าLucky Wheel นะครับ วงล้อ Lucky Wheel ผมก็ได้เก็บเหรียญมาจนครบแล้วนะ ก็คือ นี่นะครับ กิจกรรม Lucky Wheel ส่วน NR ยังไม่ครบ NR มันต้อง 15 เหรียญนะครับผม ส่วน Lucky Wheel นี่ครบแล้ว เพราะว่ารอบแรกอะผมเล่นไป 24 เหรียญใช่ปะแล้วก็อีก 26 ครับผม มันก็รวมกันเป็น 50 เหรียญ ก็ต้องเก็บประมาณ 25 วันนะครับ โดยประมาณ ไม่ต้องประมาณนะใช่เลย เพราะว่ามันเก็บได้วันละ 2 เหรียญนะครับ 25 วันก็คือ 50 เหรียญ พอดีเป๊ะ โอเค เล่นไปแล้วรอบแรกนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอบนี้กันต่อ ว่าจะเป็นอย่างไรครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไปลุยกันเลย กิจกรรม Lucky Wheel นะครับ อย่างน้อยๆก็คือได้การลุ้นบวก7มาเปิดแน่นอน เพราะว่าด้านล่างนี่เห็นปะ5ถึง7ครับผม 94 บวก ส่วนของเหรียญ NR นี่ได้ 96 เลยนะ 96 5ถึง7นะ อันนี้เป็น 94ครับผมเห็นปะ5 96 ครับผม โอเค เดี๋ยวเข้ามาเล่นทีเดียว 15 เหรียญแล้วกันอันนี้ เพราะว่ามัน login ได้แค่ วันละ 1 เหรียญไง กิจกรรม NR ครับผม ส่วนกิจกรรมนี้มันได้วันละ 2 นะครับผม NR นี่แค่ login นะ แต่อันนี้มันต้องเล่นด้วย เล่นเล่น1ตาได้ 1 เหรียญครับผม แล้วก็ login 1ตาได้ 1 เหรียญเหมือนกัน โอเค มา นี่ครับผมเล่นไปแล้วปะ24 ครั้ง ก็เหมือนเดิมนะครับผม มันก็ออกอยู่แค่นี้ เดี๋ยวผมทำนายก่อนละกัน 1 2 3 4อ๋อ แค่นี้เลยอ๋อ 4 อันนี้ครับผม เดี๋ยวมาดู ว่าจะเป๊ะหรือเปล่า โอเค มีอยู่ 6 เหรียญแรกครับผม เดี๋ยวเปิดหัวด้วย 10 ก่อนดีกว่า ไป เปิดหัวด้วย 10 ก่อนครับผม แล้วมาดู นะ100มาแล้ว1นะ มา2ครับผมที่ผมติ๊กไว้ เอ้ย อันนี้หลุดโผล่มา1ก็ไม่เป็นไร หลุดโผล่มา1อัน นะ มาดู 50 ล้านนี่ออกบ่อยสุดแล้วผมว่า เชื่อปะดูดิ แม่งยังล็อกมา 50 ล้านอีก โอ้โห 50 ล้านอีก ต้องมีอ่ะ โอ้โห ถ้ามีอีกก็ 50 ล้านอีกอ่ะ โอเค ก็คือที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้หลุดมาหนึ่งก็เป็น 200 ล้านนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปอีก 6 ชิ้นแล้วกัน แล้วก็ค่อยปิดท้ายด้วย 10 ครั้ง เหมือนเดิม โอเค ไปทีละครั้งให้ครบ 6 ชิ้นก่อนแล้วกัน 50 ล้าน กูว่าละ ไอ้ที่หมุนนานๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ คืออยากจะแอคไง แจกว่า เอ้ย กูไม่ลง 50 หรอกนะ กูแบบสุ่มจริงๆ แบบทำให้หมุนเยอะๆ แต่ไม่ใช่หรอกไอ้สัตว์ มึงลง 50 นี่แหละ ไม่รู้จะหมุนให้นานทำไม เนี่ย หมุนทำไมให้นานนะ ทีหลังกดปุ๊บมึงคลิกล็อก 50 มาเลยไอ้สัตว์ ถ้ามึงจะออกแต่ 50 อ่ะ ไม่รู้จะหมุนให้นานให้กูลุ้นทำไม เดี๋ยวเขาดู หมุนทำไมให้นานนะ หมุนเพื่อ หมุนทำไมครับ บอกกูที ทำไมมึงไม่เอา 50 มาเลยอ่ะ โอ้โห โอเค เอาหมุนกันไป เอาที่มึงสบายใจ ถ้ามึงสบายใจกูก็ยินดีด้วย แต่กูไม่ค่อยสบายใจ ออกแต่50ดูดิ หมุนเพื่อ นะ หมุนเหมือนแบบโอ้โห หมุนตั้ง 3-4 รอบครับผม ทำให้คนลุ้นไง เฮ้ย มันไม่ออก50แน่นอนครับผม มันหมุนจะจุดตรงไหนดี แต่ไม่ใช่ ไอสาร50นี่แหละ นี่ผมหมุนมา5ครั้งแล้วนะ กดทีละครั้งเนี่ย50มา5ครับผม 6ครั้ง กดทีละครั้ง50มา6ไป10ครั้งอันนี้ ครบครับผม เดี๋ยวมารับของด้านล่างกัน ควายเอ้ยดูดิ มึงจะหมุนให้นานทำไม มึงออกอยู่แต่50อยู่แล้วอะนะ 3ครั้งละ 4ครั้ง โอเค ครั้งที่5ยังมาการโง่ๆ ครั้งที่6ไป50อยู่ ครั้งที่7ก็ยังไป50ครับผม ครั้งที่8 50อีก ครั้งที่9 50อีกวะ50 50ชัวร์ โอ้โห หมด โอเค บอกเลยว่าพ่อมัน try พ่อมัน try ครับผม โอเค มารับของด้านล่างแล้วกัน พ่อมัน try แปลว่าพ่อมันพยายาม พยายามแปลว่า try ไงภาษาอังกฤษ โอเค มา พ่อมันก็พยายามอยู่ โอ้โห หน้าด้านไปไหมล็อกแบบนี้ อาจจะไม่ล็อกก็ได้ อาจจะดวงซวย โอเค เดี๋ยวมาเปิดเงินก่อนครับผม 500ถึง5,000 รู้ๆกันอยู่อะหลักพันก็สบายใจละ มันบอกเอาทำไมหลักพัน เลอะเทอะ 900 พอ แล้วก็อันนี้ 900 กับ 900 กับ 1,000 ก็ 1,900 อะ เกือบ 2,000 ครับผมเงิน แล้วก็การ์ด ไม่มีเฮียอะไรเลยบอกตรงๆ มีแค่ลุ้นอยู่ใบเดียวครับผม โอเค ใบนี้ก็ขอลุ้นแล้วกัน แต่ใบพวกนี้เปิดไปก่อน ไม่มีเฮียอะไรแม้แต่น้อย <laughs> สวย มา โดอ้วนไป <laughs> โดอ้วนเฮียอะไร โดอะ โดอะ โด BTB อะ โด BTB บวก7ก็พอ ขายได้นะบอกตรง ไม่รู้อะ ไม่รู้ขายได้หรือเปล่า แต่ถ้ามาก็ดีอะ ขอไฟอะ ขอไฟนะ จ๊ะ ไฟนะจ๊ะ กดไป ไฟนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้สั้นแน่นอนครับผม ไฟกับพ่อมันนะดิ มาบวก5ด้วยครับผม เดน เดนส์วิล เดนส์วิล โอเค ประมาณนี้ละกัน ไม่มีเฮียอะไรเลยผมพูดตรงๆ มึงล็อกออกอยู่แค่50ล้านกับการโง่ๆ ไล่ของอย่างอื่นมึงจะใส่มาหา บิดามึงหรืออย่างไร ใครจะไปรู้ ครับผมทำมาหลอกควายอะ ทำมาเอ้ยกูใส่การ์ดแบบดีๆมาทั้งนั้นเลยนะเว้ย สายฟรีแบบรวยแน่นอน สายฟรีจะได้มีกำลังใจเล่นเยอะๆครับผม แต่ไม่ใช่ ในกลุ่มเนี่ยผมยังไม่เห็นใครได้แม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะ หมายถึงกิจกรรมเนี้ย กิจกรรมไอ้ Lucky Wheel ของเดือนเนี้ย เดือนที่แล้วอ่ะยังเห็นบ้างนะ แต่ก็ส่วนน้อยอ่ะ แต่เดือนนี้ผมไม่เห็นเลย แม้แต่คนเดียว ในการได้ไอ้ของแบบของแจ็คพอตอะไรเงี้ย <laughs> ควาย ไปละ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับผมมาอันนี้ก็มาเปิดรวมกันไปด้วยนะครับ ก็คือไอกิจกรรมนั้นที่ผมเล่นไปอ่ะไอกิจกรรมLucky Wheel อ่ะมันสั้นไปประมาณ5นาทีเดี๋ยวมารวมของกิจกรรมของ NR ด้วยนะครับ ผมก็เก็บเหรียญมาครบละ คนละวันกันนะตอนนั้น ห่างกันประมาณหลายวันนะกว่าจะเก็บครบครับผมนี่นะ พามาดู ก็ห่างกับตอนนั้นประมาณกี่วันวะเนี่ยประมาณ4วันนะครับผมเก็บมาได้8เหรียญแล้วก็เหรียญ NR 15เหรียญนะครับได้ลุ้นอีกมาดู มา เดี๋ยวมัน5นาทีมันจะสั้นเกินไงเดี๋ยวมาเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน เหลือ8เหรียญครับผมเดี๋ยวเหรียญ NR ก็ไปจัด เดี๋ยวมาดูว่ามันยังล็อกอยู่หรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าถามหรอก 50 ล้านรัวๆครับผม จัดไป50 ล้านทั้งวันทั้งคืนนะ จัดไปโอเคมาดู8รอบผมจะ50 ล้าน8รอบหรือเปล่า มา แม่งเล่นล็อกแต่50ครับผมโอ้โห ดูดิ50กับการโง่ๆสามล่างเนี่ยออกบ่อยมากครับผมแล้วก็รวมถึง100ล้านด้วยนะ ออกโคตรบ่อยกดไป4 50มากดไป4 50มา3นะครับผมโอ้โหดวงซวยเองหรือเปล่า โทษแต่เกมนะ มา4ครับผม เนี่ยดวงซวยเองแล้วโทษแต่เกมไม่สาด กูนี่แม่งดูดินั่นไง <laughs> กดไป6แล้วนะ มา ของอย่างอื่นเนี่ยเอามาโชว์ใช่ไหม เอามาเป็นเหยื่อล่อหรือเปล่า ล่อแมลงเม่าครับผมโอ้โห โคตรเศร้า ดูดิ อาจจะดวงซวยเองหรือเปล่าครับผมแล้วไปโทษเกมแบบนี้ก็ไม่ดีนะ โอเคหมดไปครับผมไอ้ Lucky Wheel โง่ๆ เดี๋ยวไปดู NR ดีกว่า ดูบ่อยนะ NR Radio โอเคเดี๋ยวเปิดหัวมาด้วย5แล้วกันนี่ครับกด15ครั้งก็ได้96อีก1ใบนะ แล้วก็ได้ชุดด้วย ชุดจุ่มไหมจ๊ะ โอเค ไป มาดูเห็นมีคนได้ใบนี้ละของ NR โอ้โหมันก็เหมือนกันเลย <laughs> ไม่ต่างกัน ไอ้สัตว์ มีคนได้ใบนี้นะผมเห็นในกลุ่ม แต่ใบพวกนี้ยังไม่เคยเห็นเลยไอ้2ใบบนอะ ไอ้บวก8กับบวก5เนี่ย แต่นี้เห็นละเห็นคนนึงอะในกลุ่มอยู่กันเป็นแสนคนผมเห็นคนเดียวนะครับผมโอ้โห แสดงว่า ไม่ล็อก โอเค กดไปดูนี่50ออกบ่อยเกิน โอเคมาครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วแล้วก็กดแบบ5รัวๆเลย อันนี้ไม่มีกดแบบ10นะครับเพราะว่ามัน เล่นได้แค่วันละมันได้แค่วันละเหรียญไง ส่วนกิจกรรม Lucky Wheel ได้วันละ2เหรียญครับผม โอเค จัดไปเต็มที่ เต็มที่เอาเลย เอาเข้าไป โอเคมา อะไรก็เอาหมดจังหวะนี้ครับผมกดไป ของข้างบนนี้แทบไม่ต้องลุ้นครับผมมาลุ้นของข้างล่างดีกว่า มาเอามา อะไรก็เอามาเหลือ2ครับผม50ป่ะ50ต้องมีอ่ะ โอ้โหรอบนี้100มาเยอะครับผม โอเค อันนี้ไม่ได้สนใจด้านล่างเนี่ย รับมา อันนี้ผมไม่รับแล้วกันนะ CP แบบ ขยะมาก มีเป็นล้าน มีเป็นล้านกว่าแล้ว CP แต่แบบ ไม่รู้จะใช้ยังไง โอเค เงินไม่รู้ได้เท่าไหร่ครับผม การ์ดมีอยู่เล็กๆน้อยๆ ก็มาเปิดกันดู เงินนี้ผมมีอยู่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันแค่เงินของ ไม่ใช่ว่ามันแค่เงินของกิจกรรมนะกันนี้ผมมีอยู่แล้วด้วย โอเค 500 ถึง 5,000 ครับผมเอาไป 700 พอ เดี๋ยวมันจะรวย มากดไป อันนี้อย่างที่บอกนะเงินผมมีอยู่แล้วด้วยนะครับ เงินผมดองมาละ แล้วก็ 3,000 โอเค ลอตเตอรี่ไม่เกี่ยว การ์ดนี่เกี่ยวหมดครับผม โอเค เดี๋ยวเปิดพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ใบนี้ค่อยมาแยก มา กดไป ค่อยมาใช้ทรงใช้สูตรครับผม โอเค ซูมอยู่ ซูมทำไม 100 ล้าน โอเค ก็ดีแล้วที่มันซูม มันซูมก็บ่น ไม่ซูมก็บ่นอะไรวะ มา รอเด็กเมาหาแล้วกัน 96 5 ถึง 7 ครับผม บวก 7 ก็พอ ไม่ขอเยอะเลย แค่บวก 7 ครับผม ตัวเดียวพอ โด BTB บวก 7 อ่ะ ขอไม่เยอะเท่าไหร่เลย ไป รอเด็กเมาหายครับผม ให้มันชิปหายกันไปข้าง โอ้โห พลูมา โอ้โห พลูธรรมดาครับผม ตัวอะไร บวก 7 จริงๆครับผม ซาบานยี่ โอเค สาบานนะว่ามันจะยี่ ได้มา 4,000 ครับผม ได้ชุดมาด้วย ก็พอได้อยู่กิจกรรม NR <laughs> ผมได้บวก 7 ด้วยแหละ ถ้าไม่ได้บวก 7 ก็ไม่ได้เลย โอเค ถ้ามีบวก 8 อาจจะได้บวก 8 เลยนะ แต่มันไม่มีไงแล้ว เอาไป ขายไปครับผม ที่เหลือก็ตามนี้ไม่มีอะไรละ โอเค ได้มาก็พอสมควรนะครับผม นี่ตัวเดียวเลย <laughs> แล้วก็บวกกับเงิน เงินไม่รู้เท่าไหร่นะ โอเคครับผมก็ไปละ นี่แหละไม่สั้นละทีนี้ โอเค เจอกันคลิปหน้าจริงๆ ไป